จริตเบื้องต้นตรงนี้สำคัญที่สุดในหมู่ของความเป็นพระ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เรียบร้อยกันเลยเนี่ย เราไม่ทำงานเนี่ย จริงอยู่เขาอาจจะเชื่อว่าเขามา ถวายภัตตาหารเขามาทำบุญเนี่ย ทำให้เขาสามารถส่งบุญไปให้ญาติพี่น้องเขาได้แต่ความเคารพนับถือเนี่ยมันจะลดลงไปลดลงไป แล้วต่อไปมันจะไม่เหลือ อย่างนั้นจริตกิริยามารยาทพื้นฐานตัวนี้ต้องรักษาไว้ ต้องรักษาไว้ เอาแล้วนะมีอะไรจะถามอีกไหม มีไหม ปวดมาหลายวันก็น่าจะมีนะ <laughs> เนี่ย มีไหม คือเราเป็นพระเนี่ย อาศัยข้าวชาวบ้าน ที่เขาถวายมาด้วยศรัทธา เราก็ต้องทำตัวให้เหมาะสม คือเราออกมาจากบ้านแล้วเนี่ยเหมือนตัดขาดจากตระกูลแล้วนะ เหมือนตัดขาดจากญาติพี่น้องพ่อแม่ แต่ความผูกพันเนี่ยในความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ยังมีอยู่ แต่ถ้าให้ถึงที่สุดแล้วเรามาอยู่อีกตระกูลหนึ่งแล้ว ก็คือมาอยู่ในตระกูลของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ย คือทำ แบบตระกูลเราตระกูลเราเป็นยังไงนะตระกูลเราเนี่ยเป็นผู้สงบ เป็นสมณะ เป็นผู้สงบ เป็นผู้มีศีลที่ครบถ้วน มีจริตกิริยาที่งดงาม มีจิตใจที่ สงบ แล้วก็เจริญปัญญาด้วย ต้องฉลาด ศึกษา และปฏิบัติ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันเหมือน เราเป็นหนี้เขานะ เราไม่ได้ทำงานแล้วเขาให้เราเนี่ยอย่าคิดว่าเขามาซื้อให้เราเป็นญาติเราอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะ เราต้องคิดว่าเขาให้เนี่ยเพราะว่าเขาต้องการบุญ นะหรือว่าเขารักเราอะไรพวกนี้ ไม่ใช่ เราเป็นคนละตระกูลกับเขาแล้ว เขาเห็นเราห่มผ้ากาสายะเนี่ยนะ ผ้ากาสาวพัสเนี่ย แล้วเราก็โกนหัว แล้วเราก็มาอยู่ในที่ของเรา ที่เราเรียกว่าวัดเนี่ย เราต้องทำตามพุทธ ประเพณี นะอย่างพวกเราเนี่ยทำวัดสวดมนต์เนี่ยทุกวันเนี่ยไม่ขาดเนี่ยถือว่าน่ายกย่อง นะ อันนี้เป็นหลักที่เราได้อยู่อย่างหนึ่งแล้วก็ท่านมาศึกษากันเนี่ย มาช่วยงานมาเช็ดมาถูเนี่ย ใสกระจ่างเพราะว่าท่านถูใช่ไหม
ครับ
ถ้าท่านไม่ทำผมก็ต้องทำใช่ไหม
ครับ
ถ้ามีคนช่วยได้มันดี
ครับ
นะแบ่งบุญกัน
ครับพระอาจารย์ครับ
บุญเนี่ย เราต้องรู้ว่าบุญเนี่ยไม่ใช่ว่าเพียงแค่เอาอาหารไปถวายพระ เอาของไปบริจาคคนจนไม่ใช่ บุญเนี่ย ใจที่อบอ้อมอารีก็เป็นบุญ ให้คำแนะนำในทางที่ดีก็เป็นบุญ การให้อภัยก็เป็นบุญ รู้ว่าเขาผิด แต่ไม่ ติดใจ ให้คำศึกษา ให้คำอบรม เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ย ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมีอนาคตกัน ยิ่งเยาวชนอย่างเงี้ย มีอนาคตทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยต้องให้โอกาส นะหนักบ้างเบาบ้างให้โอกาส แต่ โอกาสเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไป ถ้าเราไม่ปรับตัว ทุกคนญาติพี่น้องแก่มากขึ้น ความช่วยเหลือที่เอื้ออาทรเนี่ยมันจะค่อยๆจางลงไป ถ้าเราไม่ปรับตัว ตอนเราใหม่ๆเนี่ยเราหนุ่มๆเราเขาจะเอื้อเฟื้อเพราะเขาเห็นว่าเขาจะพึ่งพาเราได้ในอนาคต เราจะเป็นอนาคตของวงตระกูล จะเป็นคนที่ช่วย เชิดชูวงตระกูล แต่ถ้าเราไม่ได้ทำให้วงตระกูล หรือว่าครอบครัวของเราเนี่ยเด่นขึ้นมาเนี่ย มีแต่ตกต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เขาก็ท้อใจนะ ความปรารถนาดีก็หมดได้เหมือนกัน นะ เอาแล้วนะ คุยพอสมควรเดี๋ยวจะให้ดูวิดีทัศน์นะ